สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เดี๋ยวพี่เกษตรจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเก็บพริกหนุ่มนะคะ หรือพริกหนุ่มสะบันงา เก็บส่งลูกค้ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป่าพริกหนุ่มของพี่เกษตรนะคะ อายุตอนนี้ก็ แปดเก้าเดือนเข้าไปแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ เราก็จะคัด ลูกที่สามารถเก็บได้นะคะ ก็จะเก็บช่วงเช้าๆนะคะ จะรดน้ำ ทุก ทุกช่วงประมาณบ่ายๆสองนะคะ โดยการปล่อยอมากับน้ำหยดนะคะ วันนี้ลมก็แรงนะคะ อาจจะมีเสียงลมบ้างนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน พี่เกษตรก็ได้ตัดหญ้าเขานะคะ เมื่อวานนี้ ช่วงโคนของพริก ก็จะเก็บทุกสามวันนะคะ ส่งแม่ค้า เราก็จะคัดเอาลูกที่สามารถเก็บได้ค่ะ ก็จะใช้น้ำ น้ำหมักนะคะจากเศษปลาแล้วก็ผสมกับ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะคะ นำมาลดที่โคนของเขาค่ะ ส่วนสูตร เร่ง ให้เขา ยืดยาวก็จะเป็นสูตร น้ำหมักนะคะจากหัวไชเท้านะคะหัวไชเท้าค่ะ ก็จะใช้หัวไชเท้าประมาณสองโลนะคะ หมักกับกากน้ำตาลแล้วก็ อี เอ็ม นะคะผสม รวมกันแล้วก็ ใส่ถังหมักทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนขึ้นไปนะคะ นำมาผสมน้ำฉีดพ่นนะคะ สูตรนี้จะใช้โดยการฉีดพ่นทางทางใบนะคะ เพื่อจะเร่งลูกพริกให้ยาวแล้วก็ ดอกออกสม่ำเสมอนะคะ จะเป็นยายืดนะคะโดยที่เราได้หมักใช้เองนะคะ ก็จะมีหลายสูตรนะคะสำหรับยายืดก็จะมีจำพวกถั่วฝักยาว แล้วก็ ถั่วพูนะคะมาหมัก รวมกันนะคะ เพื่อจะ หมักเป็นสูตรของยายืดหรือเร่ง ให้ลูกเขา ใหญ่โตแล้วก็สมบูรณ์ ค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อเลยค่ะ พริกหนุ่มนี่ถ้าเกิดว่านานแล้วนี่เขาอายุเขาเยอะนี่เขาก็จะลูกไม่ค่อยยาวมากนะคะ แต่เราก็สามารถนำเก็บ ส่งลูกค้าได้อีกเบอร์หนึ่งนะคะ เนื่องจากเขาก็ยังออกผลผลิตให้เราได้เก็บ เขาอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะคะเนื่องจาก ใบของเขาเริ่มเยอะเพราะว่าพี่เกษตรได้ฉีดพ่นทางใบเขานะคะ ด้วยน้ำหมักจาก หยวกกล้วย จะเป็นสูตรเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวโพดของเพื่อนบ้านนะคะเขาทำข้าวโพดรุ่นสองนะคะ ก็จะกำลังขึ้นนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเป็นแถว เป็นระเบียบมากๆเลย นะคะพี่เกษตรก็เก็บพริกนะคะได้จำนวนที่ลูกค้าสั่งแล้วนะเดี๋ยวก็จะไป นำไปใส่ถุงนะคะให้ลูกค้าค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ